อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับน้องๆนักเรียนชั้นป .สาม นะครับวันนี้เราจะมาเรียน วิชาวิทยาศาสตร์นะครับขอให้นักเรียนไปเปิดหนังสือเรียนนะครับหน้าที่แปดนะ หัวข้อที่สองเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เป็นทักษะกระบวนการที่นักวิทยาศาสตร์นำมาใช้เพื่อการศึกษาค้นคว้าสืบเสาะหาความรู้และแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ซึ่งเราสามารถแบ่งออกเป็น สองขั้น มีทั้งหมดสิบสี่ทักษะ นะครับเราแบ่งเป็นสองขั้นนะ มีอะไรบ้างขั้นที่หนึ่ง เราเรียกว่าทักษะขั้นพื้นฐาน นะครับหน้าที่เก้าเนาะนี่จะไปไปดูหน้าที่เก้า ทักษะขั้นพื้นฐาน จากสิบสี่ทักษะนะ เราสามารถแบ่งเป็นขั้นพื้นฐานแปดทักษะ นะครับ แล้วก็ขั้นสูง หกทักษะในหน้าที่สิบ ขั้นสูงหกทักษะนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาหน้าที่เก้าก่อน นะ ในหน้าที่เก้าเราสามารถแบ่งขั้นพื้นฐานมีแปดทักษะทั้งหมด หนึ่ง ทักษะการสังเกต สอง การจำแนกประเภท สาม การวัด สี่ การใช้จำนวน ห้า การลงความเห็นจากข้อมูล หก การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล เจ็ด การหาความสัมพันธ์ของ space กับเวลา คำว่า space นี้ก็คือช่องว่างนักเรียนช่องว่างและเวลานะครับ ต่อไป ทักษะที่แปดก็คือการพยากรณ์ นะนักเรียนไม่ต้องคิดมากก่อนนะเพราะว่า ทักษะต่างๆเหล่านี้นะครับอา อาจจะยากสำหรับนักเรียน นักเรียนไม่ต้องไปคิดก่อนนะครับตอนนี้ให้นักเรียน รู้ไว้ก่อนว่าทักษะขั้นพื้นฐานนั้นมีแปดทักษะ นะอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ นะครับต่อไปก็เป็นทักษะ ขั้นสูง นะมีทั้งหมดหกทักษะมีอะไรบ้าง หนึ่ง การตั้งสมมติฐาน สอง การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ สาม การกำหนดและควบคุมตัวแปร สี่ การทดลอง ห้า การตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุป สุดท้ายการสร้างแบบจำลอง เป็นทักษะข้อที่หก อ่าโอเคนะครับ อ่าโอเคสำหรับชั่วโมงนี้นะอ่าให้นักเรียนอ่านนะครับตั้งแต่หน้าที่แปดจนถึงหน้าที่ สิบ อ่าโอเคนะครับ อันนี้เป็นการเรียนรู้สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะ ไปคลิปต่อไปเป็นการเขียนใบงานนะครับ